เสียงลั่นไกปืนในย่านกลางเมือง ไม่เพียงทำให้ชายคนหนึ่งบาดเจ็บสาหัส แต่กลับกลายเป็นแผลใจที่อาจไม่มีวันลบเลือนของเด็กชายวัยเพียง3 ขวบ ผู้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดต่อหน้าต่อตา ภรรยาของผู้บาดเจ็บเปิดใจกับทีมข่าวถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าช่วงเช้าของวันที่ 19 พฤษภาคม 2568 ที่ผ่านมานายเด่น ผู้ก่อเหตุอายุ 50 ปี ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านที่รู้จักกันดีอยู่แล้ว ได้ทะเลาะวิวาทกับแม่ของเธอ เรื่องสะพานข้ามทาง และบุกเข้าไปทำร้ายแม่โดยการตบหน้า หลังจากเกิดเหตุแม่จึงเข้าไปแจ้งความดำเนินคดี
ใครครับเขาตบแม่เราเรื่องอะไร
ก็คือตบเพราะว่าหนูก็ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรนะคะแต่ว่ามันเป็นทางเดินนะคะเหมือนทางแคบๆอย่างเงี้ยแล้วมีเขายืนคุยกันอยู่
อืม
ยืนคุยกันอยู่เสร็จทีเนี้ยเขาเดินมาจากทางข้างหลัง แล้วเขาก็บอกว่ายืนเต็มซอยเลยเต็มสะพานเลยเต็มสะพานเลยไม่หลบ
แต่ในช่วงค่ำของวันเดียวกัน นายเด่นกลับมาที่บ้านเพื่อทำร้ายคนในครอบครัวอีกครั้ง โดยถืออาวุธปืนและตรงเข้าหาสามีของเธอ เพราะเคยไปกู้หนี้ยืมสินกันจนไม่ลงเอย
ก็คือ20,000เนี่ยแต่ก่อนอ่ะทางแฟนเนี่ยเขาก็จะจ่ายแต่ดอกจ่ายแต่ดอกต้นมันก็ยังคงอยู่
อืม อ๋อเรากลับมาเราก็จ่ายต้น
เขาหนีไปเขาหนีไป
เขาหนีไป เราก็เลยจ่ายต้นจนหมด
ใช่ก็คือตกลงกันว่าขอจ่ายที่20,000แต่เขาไม่ยอมเขาบอกว่าขอ12 เดือนก็คือขอเพิ่มอีก4,000เป็น24,000
จนในที่สุดเสียงปืนก็ดังขึ้น2 นัด ขณะสามีอยู่กับลูกชายวัย3 ขวบ โดนยิงนัดแรกผู้บาดเจ็บพยายามที่จะกระโดดผลักลูกชายให้ออกห่างจากกระสุนปืน จนโดนยิงครั้งที่2ทำให้เขาล้มตัวลงไป ตอนนี้ทีมแพทย์ได้ผ่ากระสุนปืนออกมาแล้วค่ะ โดยกระสุนปืนถูกยิงเข้าที่หน้าท้อง2นัด ทะลุก้น1นัด หลังผ่าตัดเลือดยังไม่หยุดไหล ส่วนเรื่องคดีขณะนี้คนก่อเหตุยังคงหลบหนีค่ะ
พี่ช่วยเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยเกิดอะไรขึ้น
ก็คือก่อนหน้านี้ค่ะช่วงเช้าคือ ทางแม่กับแม่ของหนูอะค่ะคือแม่ยายแล้วก็แม่สามีเขาแม่สามีอะค่ะเมื่อวานค่ะช่วง8
เมื่อวาน เช้า
โมงเช้าอะค่ะมีปากเสียงกันกับทางคนที่ยิงอะค่ะ แล้วเสร็จทีเนี้ยก็คือด่ากันไปด่ากันมาแล้วเขาก็ เดินเข้ามาตบเดินเข้ามาตบที่หน้าแม่เลยตบที่หน้าแม่เสร็จทีเนี้ยหนูก็ให้แม่พาไปหาหมอแล้วก็ไปแจ้งความ พอหาหมอเสร็จแล้วพอไปถึงที่สน.เพื่อจะแจ้งความอะค่ะแต่ทางตำรวจอะเขาบอกว่าทางคู่กรณีคนที่ตบอะค่ะมา เขาเรียกว่า มาแสดงความบริสุทธิ์ว่าเขาอะทำไปเพราะเขาโมโห แล้วเสร็จทีนี้ตำรวจก็เลยให้เราอะ ไปเรียกพยานมาแล้วก็สอบปากคำแม่กับพยานพอสอบปากคำกันเสร็จอะค่ะ ก็ตำรวจอะเขาก็โทรตามคนที่ยิงอะค่ะคู่กรณีมาเพื่อมาสอบปากคำ แล้วเสร็จทีเนี้ยก็คือหนูอะก็กลับบ้านก่อนเพราะว่าหนูอะสอบปากคำอะไรเสร็จแล้ว แล้วหนูก็ไปทำงานต่อแต่หนูโทรตามคนเจ็บอะค่ะ คนที่โดนยิงอะ มารับแม่กลับบ้านแต่ว่าทางแฟนหนูอะคนที่โดนยิงอะเขาอะมาถึงบ้านก่อนพอมาถึงบ้านเขาก็นั่งเล่นอะไรปกติแล้วก็คือหนูก็กลับมาก็คือนั่งคุยกันปกติไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรเพราะว่าตรงนั้นก็คือนั่งคุยกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุยกับเพื่อนเล่นกับเด็ก เล่นกับลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ได้คิดแต่ว่าคือเราหันไปเจอเขาและเห็นเขาออกมายืนมองอ่ะประมาณ5 นาทีพอมายืนมองเสร็จแล้วเขาเนี้ยเขาก็เดินตรงเข้ามาเลย เดินตรงเข้ามาแล้วเขาก็บอกว่า เขาว่ารอนานแล้วรอเย็นรอเย็นแล้วนี่มันเย็นจนมืดแล้ว แล้วเสร็จทีเนี้ยทางคนเจ็บอ่ะเขาก็บอกว่า กลับไปนอนให้เขาอ่ะกลับไปนอน แต่ว่าเขาอ่ะก็ ชักปืนขึ้นมายิงเลย
ตอนนี้เราอยากฝากอะไรถึงผู้ก่อเหตุบ้างครับ
ก็คือให้เขา อะ มามอบตัวดีกว่าเพราะว่าหนูว่า คือทุกคนก็อยากให้เขามามอบตัวนะในสิ่งที่เขาทำลงไปอ่ะมันทำให้ ความรู้สึกของเด็กอ่ะมันจดจำในเหตุการณ์เนี้ยค่ะ คือลูกหนูต้องร้องตลอดว่าพ่อโดนยิงพ่อโดนยิงมันก็ทำให้หนูรู้สึกเจ็บปวดใจอะค่ะ
เหตุการณ์ในครั้งนี้ไม่เพียงสร้างความเจ็บปวดทางร่างกาย แต่ยังทิ้งรอยบาดแผลลึกในใจของเด็กชายวัย 3 ขวบคนนี้ ที่จะจดจำไปตลอด